สวัสดีครับผมหนุ่มหนามนคนแค่แน่ครับผมมือนี้มีโอกาสนะครับ ผมได้มามาโขกมาปลานะครับมานาเนาะเป็นเฮ็ดเฮียนอยู่นาเนาะไงเนาะ
แม่น
ครับผม
บ้านนี้
มากับหาแม่สวัยนะครับ ผมพอดีมาเจอแม่สวัยนะครับ ผมกำลังหาสมุนไพรนะครับ ผมอ่ามื้อนี้มีหยังแม่สมุนไพร
มีผักเสี้ยนผี
ผักเสียนผีเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตัดตัดไปเมืองผักเสียนผีนะครับ ผมบางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้แม่สวัยแนะนำนะครับ ผมว่าอ่ามีสรรพคุณอย่างไรนะครับ ผมมีรักษาโรคอย่างเนี้ยนะครับเอาเดี๋ยวพี่น้องครับ ผมตามมาเลยครับผมนี่ครับแม่สวัยเนาะแม่เนาะอันนี้คือหยังกันแม่
ผักเสี้ยนผี
มันคือยังผักเสียนเลยนะพี่น้องเด้อ
แม่น <laughs> คือผักเสี้ยนเฮาคั้นส้มนี่ล่ะ
นี่ครับ ผม ต้นจะเหมือนผักเสียน เหมือนผักเสียนที่เขาสั่งขั้นสมเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่ครับผมโอ้มันอยู่เกิดอยู่ไหนเลยแม่
มันก็เกิดอยู่นำ
เดินบ้าน
อยู่นี่แหละเดินบ้านธรรมชาตินี่ล่ะ
เดินนะ ครับผม
สมุนไพร
ผักเสี้ยนผีนะครับเดี๋ยวผมจะทายมึงแม่มันมีสรรพคุณอย่างไรแม่
กินแก้เส้นแก้เอ็นปวดเส้นปวดเอ็นนี่ล่ะ
ปวดเส้นปวดเอ็น
แม่น
เป็นน้ำเส้นเส้นอ่าเส้นตึงเส้นยังมุนี่แม่ได้ปะ
แม่น
โอ
คลายเส้นคลายหยังนี่ล่ะ
้ ผู้ใดปวดเส้นปวดเอ็นเส้นบิดเส้นเบี้ยวเส้นบ่เขารูปยังสิได้ปะ
มันก็มันก็สิ
ได้ <laughs>
แต่ว่าเป็นนี่ล่ะเฮ็ดเวียกเป็นเส้นเป็นเอ็นนี่ล่ะกินเซาญ้อนนี่
ครับ อ๋อนะครับไปเฮ็ดจังไดแม่วิธีการ
ตากแห้งจักสองสามแดดแล้วก็ต้ม
ตากแดดสองสามแดดแล้วเอาไปต้ม
แม่น
ต้มใส่หยังวะแม่
ก็ใส่น้ำนี่ล่ะ
<laughs> โอ้ยคักคักคักนะครับต้มใส่น้ำนะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับตัวบ่ได้ใส่อ่าบ่ได้ใส่น้ำบ่ได้ใส่ผงชูรสบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่เกลือบ่ใส่หยัง
บ่บ่บ่ใส่หยังบ่ใส่หยังจักอย่าง
ตากแดดแล้วมาชงมาต้ม
แม่นถ้าอยากบวกแนวอื่นก็บวกได้คือกัน
ครับเหมือนเขากินช้างสิบ่แม่
แม่น
อ๋อมาชงสิบ่แม่
แม่นแบบชานี่ล่ะ
อ๋อบัดนี้แก้เส้นแก้เอ็นแม่เคยกินแล้วหายบ่แม่
กินก็หายมาเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะแต่กี้เป็นไข้อยู่เป็นเดือนพู้นน่ะ
เป็นเส้นเป็นเอ็นเห็นบ่
บ่รู้แม่นบ่รู้จักแนวกินบัดนี้อั่นครูบาเพิ่นเลยแนะนำเอามาต้มกินสองสามหม้อเดี๋ยวก็ยังเป็นคนอยู่นี่ล่ะ <laughs> แม่น
อ๋อ ครับผมหาย บ่ปวดบ่เจ็บเส้นบ่ปวดเส้น
แม่นมัน มันมันก็ปวดอยู่แต่ว่ามันก็คลายอั่นได้เกือบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อยู่ได้ส่ำบ๊ายบายนี่ล่ะได้หลับได้น้อนดีๆนี่ล่ะ
โอ ไปกินยาหมอนี่ก็ทุเลาคือกัน
กินยาหมอบ่กินเลยแหล้ว
บ่กินเลย
บ่ แม่นบ่กินจักเที่ยยาหมอนั่น
อ๋อแม่มาใส่ยาไอ้ต้นผักเสียนผี
แม่น
ตากแดด
แม่น
แล้วเอาไปต้ม
แม่น
โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้คือมันเกิดอยู่ทั่วไปเกิดจากธรรมชาติ
แม่น มีเบิดอยู่ไสก็มีเบิด
เนาะผักเสียนผีเนาะ
อืมแต่ว่าอันนี้สิหายากจักหน่อยนี่มันสิมีเป็นบางหม้องอยู่แต่ว่าอันนี้นี่มีทั่วไป
อ๋อ ครับผมเอาเดี๋ยวตัวต่อไปพี่น้องตัวนี้นะครับ
ใส่ก็ได้บ่
ผักเสียนผีนะพี่น้องเด้อมันจะเกิดอยู่นะครับผมเนาะผักสวนครัวนี่นี่อ่ะผักเสียนผี
บ้านเกิดนำ
เวิร์นบ้านนะพี่น้องนี่โอ้เป็นสมุนไพร ผักเสี้ยนผี บ่แม่นเอาไปขั้นสมขั้นสมได้บ่แม่นี่ <laughs> ผักเสี้ยนผีแล้วพี่น้องนี่โอ้ยน้ำเดินบ้านนี่ครับนี่เห็นบ่
อยู่แต่ว่าที่กินได้บ่ได้แล้วเหรอ
ครับผม เปิดตะกำเดี๋ยวตะกำต่อไปนะครับอ่าคลิปคลิปต่อต่อไปนะครับ จะเป็นแนะนำสมุนไพรนะครับเนาะ อ่าใกล้ตัวนะครับจะเป็นโดย อ่าตะกำนะครับผม